สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของวิ่งบนตัวเดียวนะคะ ก่อนมาดูวิ่งบนตัวเดียวเนาะ มาดูของงวดที่แล้วนะคะ ที่ผลสลากออกเมื่อวานนี้เนาะ แอดให้วิ่งหกเข้านะคะ เข้าเก้าหก เป็นตัวกลับมาสองงวดแล้วนะคะ งวดที่แล้วก็ให้แปดเจ็ดออกเก้าแปดเจ็ด อันนี้ออก หกเก้าหกเนาะ เสียดายแอด แอดจะให้หกเหมือนกันนะคะ หลักร้อย ตั้งแต่คลิปแรกแล้วเนาะที่แอดให้เด่นบนเนาะว่าหกมาหลักร้อย ดันไปตัดออกเป็นโค้งสุดท้ายซะจริงเนาะ เสียดายมาก ก็เลยได้แค่สองตัวนะคะ แอดก็ให้แค่นี้เนาะ ถ้าเกิดใครไม่กลับก็เสียใจด้วยนะคะ สูตร อ่ะ สูตรนี้นะคะ ที่แอดบอกว่ามันน่าจะมาหลักร้อย อี พี ที่หนึ่งนะคะ สูตรนี้เนาะ เข้าเนาะ เข้าที่เลขหก แอดก็กะถูกนะคะ ออกหกเก้าหก มาดูสูตรที่สอง หลักสิบ อันนี้หลักร้อยบนก็ถูกนะคะ งวดนี้ออกหกเก้าหก สูตรที่สามวิ่งบนตัวเดียวก็ถูกนะคะ งวดนี้ เข้าที่เลขหก สิบล่าง แอดเลือกสูตรผิดเนาะ แต่ตัวเด่นแอดให้เจ็ดกับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเข้า มันจะมีสูตรไหนที่แอดให้ อันนี้สิบบน อันนี้สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวเนาะ แอดเลือกมาเนาะ แต่หลุดมาเป็นหลักหน่วยนะคะ งวดนี้ หกเก้าหก เข้าหลักหน่วยเนาะ เป็นสองงวด อ่ะ สูตรนี้หลุด นี่นะคะ สูตรนี้หลุด สูตรนี้มาครบสองตัวบน เข้าตัวนี้นะคะ ออกเก้าหก มันมีอีกสูตรหนึ่ง อันนี้ หกเก้าหก เข้า โค้งสุดท้ายที่สรุปบนล่างแอดบอกอยู่นะคะว่าเด่น เก้า กับ ศูนย์ เนาะแอดก็เลือกเอานะคะ เอา หกเก้า กับ หกศูนย์ แล้วก็ หกหนึ่ง ไปออกล่างนะคะ เจ็ด งวดนี้ล่างแอดเลือกผิดนะคะ สูตรตัวเด่นแอดเลือกตัดตัวเด่นนะ ได้เจ็ดกับหนึ่งมันออก แต่ แต่เวลาเลขวิ่งแอดเอาเจ็ดกับแปดนะคะ หลุด มันออกหกหนึ่งเนาะ มันมาตัวนี้นะคะ มาหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีเลขหกเลยเนาะ ตอนแรกเป็นเลขหกแอดเปลี่ยนนะคะ แอดทำผิด อ่ะ ของล่างเนาะ สรุปไม่มานะคะ ออกหกหนึ่ง แต่ออกเลขบนนะคะ เลขนี้เนาะ แอดก็เด่นได้เจ็ดกับหกนะ แต่แอดว่าเจ็ดมันเด่นมากที่สุด แอดก็เลยตัดออก ตัดหกออก สรุปหกมันมา ถ้าเอา ถ้ามีหกด้วยนะ น่าเสียดายเนาะ แอดพยายามเลือกสูตรให้มันน้อยที่สุด มันก็เลยตัดตัวเด่นออกไปด้วย เอาเฉพาะแค่สองตัว สรุปแปดไม่มา เจ็ดไม่มา มาตรงกลางเลขหก ใครซื้อหวยไม่กลับ ถือว่าโชคไม่ดีนะคะ แอดก็ให้แค่สามชุดนี้เนาะ เน้นสองตัวบนนะคะ ก็ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู เออ แอดลืมคำเตือน คำเตือนก่อนเนาะ จะไปดูสูตรวิ่งบนเนาะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel เอามาดูสูตรวิ่งบนสูตรนี้นะคะ ว่างวดนี้จะเข้าไหม เอาตั้งแต่งวดแรกนะคะ ที่ออกให้หกเนาะ มา ห้าหกสาม เข้าที่เลขหกหลักสิบนะคะ งวดที่สองได้เจ็ด ออก หกแปดเจ็ด เข้าหลักหน่วย งวดที่สามได้สองออกสองสองเจ็ดเข้าหลักร้อยกับหลักสิบ งวดที่สามได้เลขสามออก ออกขออภัยงวดที่สี่ได้สามออกสามแปดแปดเข้าหลักร้อย งวดที่ห้าก็เข้าหลักร้อยนะคะ ออกสามศูนย์เก้าได้ตัวเดียวเนาะ ได้ตัวเดิมนะคะ งวดที่หกได้สามตัวเดิมอีกนะคะ ออกสามห้าสอง งวดที่เจ็ดนะคะ ได้สองออกสามเก้าสองเข้าหลักหน่วยนะคะ งวดที่แปดนะคะ ได้สี่ออกสองสี่หกเข้าหลักสิบเนาะ มาดูงวดที่เก้านะคะ งวดที่เก้าได้สอง ออกสามสองสี่เข้าที่เลขสองหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่สิบนะคะ ได้ห้า แปดห้าสองออกหลักสิบนะคะ งวดที่สิบเอ็ดได้ห้าออกแปดหกห้าเข้าที่หลักหน่วย สูตรนี้ไม่ค่อยมาหลักหน่วยเนาะ งวดที่หกได้สามห้าหกเข้าหลักหน่วยนะคะ พอบอกไม่เข้าไม่ค่อยมาหลักหน่วย มีหลักหน่วยติดติดกัน งวดที่สิบสามได้สี่นะคะ ออกสี่หกสี่หกนะคะ งวดที่สิบสี่ได้เจ็ดออกเก้าเจ็ดแปด เข้าหลักสิบ งวดนี้ได้เลขหกนะคะ งวดที่ผ่านมาออกหกเก้าหก เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูงวด ที่หนึ่งก่อนนะคะ งวดที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวแอดคิดงวดที่ สิบหกให้นะคะ อ่ะ มาดูงวดที่หนึ่งนะคะ ผลรางวัลที่หนึ่ง แปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่ แล้วก็ ห้าสี่นะคะ หนึ่งสามเก้า ห้าสามศูนย์ เจ็ดแปดหนึ่ง หก ห้าหก สูตรนี้ใช้หลักแสน คูณกันสามครั้ง แล้วก็ หลักพันคูณกันสามครั้ง ตรงนี้เป็นสี่ เป็นสี่ แล้วก็ร้อยบน ก็จะได้เนาะ สี่บวกสี่บวกแปด ได้สิบหก บวกสี่ได้ยี่สิบ บวกร้อยครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่หนึ่งคูณสามได้เก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวก ศูนย์ก็ได้ยี่สิบเก้า บวกตรงนี้คูณด้วยสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่ากับเลขสองนะคะ ยี่สิบเก้า บวกสอง ก็ได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวกหก ก็เป็นสามสิบแปด สามสิบแปด บวกสอง แล้วก็บวกหกคงที่ สามสิบแปด บวกสอง ก็เป็น สี่สิบ แล้วก็บวกหกนะคะ ได้สี่สิบหก เอาตัวนี้นะคะ ตัวหลัง ออกห้า หกสาม อ่ะ มาดูงวดที่สิบหกนะคะ งวดที่สิบหก ศูนย์ ห้าเก้า หก เก้า หก สองตัวท้าย หก หนึ่ง เนาะ เก้า ห้า ห้า แล้วก็ห้า สาม หนึ่ง แปด แปด เก้า แล้วก็ สี่ เจ็ด หก นะคะ สามคูณสาม สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ หลักพันเก้าสาม ยี่สิบเจ็ด หลักร้อย เลขหกนะคะ ศูนย์บวกเจ็ดบวกหกได้สิบสาม บวกหนึ่ง ได้สิบสี่ บวก ห้าคูณสามได้สิบห้า สิบสี่ เป็นสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ บวกหนึ่ง เป็นยี่สิบนะคะ แอดใส่ตรงนี้ ยี่สิบ ตรงนี้คูณด้วยสี่ แปด สี่ สามสิบสอง เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวก สี่ก็เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกสอง ก็เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกอีกหก ก็เป็นสามสิบสี่นะคะ งวดนี้ได้สามสิบสี่ ได้เลขสี่ เดี๋ยวแอดขอเช็คนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบสี่ ถูกแล้วนะคะ เลขสี่ อ่ะ อันนี้งวดที่หนึ่ง อันนี้งวดที่สอง อ่า ขออภัยงวดที่สิบหกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูเนาะ เห็นไหม ต้องอีกนิดนึง อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ จากช่องจับเลข channel แต่แอดไม่แน่ใจนะว่าสี่จะมาหรือเปล่า เพราะว่าแอดยังไม่ได้ดูทุกสูตรนะคะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ